ก็จะวิาาหารสุภาพผมสภาพคไทไฐานไทยสุภาพไหมผมสภาแต่ฟังพี่ไม่ฟังผมเลยผมบอกแล้วไม่ห้ชิลูกไม่ท้ทุกชิงลูกเนาะขอแค่นี้ได้ ตอนนี้ม่ไดรู้ันนั้นก็โอเคตนไม่ม่มีการติดกันเลยประมาณนั้นคุยไปที่นู่นนั่นน่ะคำนั้นคำนั้นที่ที่ไม่ได้รู้เนี่ยผมก็ไม่ให้ทุกของผมเนี่ยทางมาตรงนี้นะผมผมขอแค่ให้ทุกของผมเนี่ยพี่นายตกอมแต่ไมให้ทางมาถึงนู่นนู่นเนี่ยเพื่อเพื่อทำเพื่อไม่ให้เพชดมือใครที่มูำลังคุยที่นู่นอยู่ใครก็เข้าได้นะวันนี้นี่มันทำกินอะไรนี่เป็นวันที่ของผมเนี่ยก็มีบ้านของประชาชน พ่มเนี่ยพูดทั้งหมดเนี่ยพน่มจังพมเนี่บ้านพมแล้วบ้านพุ่มไปแล้วแล้วก็่งไปแล้วกูว่านี่บ้านพุ่มชายชุมพุ่งนเอะตลนะมาแล้วมามาอยู่ที่นี่แล้วน

เราบคน,น,ม,น,นมัน,น,น,นม,มัน,มนรวดเลยเนม,มันว่าพีมาเออ